ก็สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปลูกผักชีนะครับ ปลูกยังไงให้งอกให้ขึ้นนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับ นี่ครับเป็นเมล็ดผักชีนะครับ อของเจียไตนะครับ ก็อันนี้ซองละสิบห้าบาทนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นเราจะปลูกนะครับ เราต้องดูวันหมดอายุก่อนครับ นี่ครับ ผลิตวันที่ สิบห้าศูนย์สองหกสี่ นะครับ แล้วก็หมดอายุ สิบห้าศูนย์สอง ปีหกห้านะครับ ก็ถ้าหมดอายุก็จะมีผลกับการงอกนะครับ การเพาะไม่ขึ้นนะครับ นี่ครับ ก็มาเริ่มขั้นตอนนะครับ ก่อนอื่นเราก็ฉีกซองนะครับ นี่ครับ แล้วก็เราก็นำเมล็ดผักชีเนี่ยครับ มาแช่น้ำนะครับ ก็เทใส่ไว้นะครับ ก็บางคนก็จะบดให้เม็ดแตกแต่ผมไม่บดนะครับ เพราะวิธีนี้ก็ขึ้นเหมือนกันนะครับ ก็นะครับ แช่น้ำไปนะครับ เราจะแช่ไว้หนึ่งคืนนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ เราก็จะแช่ไว้หนึ่งคืนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาหลังจากแช่หนึ่งคืนเสร็จแล้วเราจะมา ติดตามขั้นตอนต่อไปนะครับ อ่าครับเพื่อนๆ หลังจากเราแช่เมล็ด ผักชีไว้หนึ่งคืนแล้วนะครับ เราก็จะมาการทำการเทใส่กระดาษนะครับ เพื่อจะผึ่งให้แห้งก่อนจะไปลงปลูกนะครับ นี่ครับ เทไปเลยครับ นี่ครับ เทอย่างนี้นะครับ แล้วค่อยเอาน้ำออกนะครับ อืม นี่ครับ ทีแล้วก็ห่อไว้นะครับ กดเอาน้ำออกให้หมดนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ ทิ้งไว้อีกประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาสู่เข้าถึงวิธีการหว่านเมล็ดลงแปลงนะครับ เมล็ดผักชีนะครับ นี่ครับ เมล็ดที่เรา ห่อกระดาษไว้นะครับ เราค่อยๆแกะออกนะครับ นี่ครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ครับเพื่อนๆครับนี่ครับเม็ดที่เราแกะจากที่ห่อเช็ดชู่ไว้นะครับเราจะห่อประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงครับนี่ครับ ตอนนี้เราจะเริ่มหว่านลงแปลงปลูกครับ นี่ครับแปลงปลูกครับที่เตรียมไว้นะครับนี่ครับ ก็มาเริ่มหว่านกันเลยนะครับ แล้วก็ค่อยๆโรยนะครับ ค่อยๆโรยไปครับนี่ครับ โรยให้ทั่วนะครับ นี่ครับโรยไปเลยครับ นี่ครับค่อยๆโรยไปนะครับเพื่อน ดูให้กระจายทั่วๆกันนะครับ นี่ครับ ก็ปกติเราจะใช้ฟางคลุม อีกทีนะครับแต่ถ้าไม่มีฟางก็ไม่เป็นไรนะครับก็ปล่อยอย่างนี้เลยครับเดี๋ยวเรามาติดตามดูกันนะครับว่าจะงอกดีไหมครับ